ห้องนั้นต้องเป็นห้องที่ขังพี่สาริกาไว้แน่ๆ
นั่นสิ แต่ตอนนี้ไม่ใช่โอกาสที่เหมาะ พวกมันเฝ้าอยู่เต็มเรือนเลย เราต้องระวัง
พวกเธอเป็นใคร
ฉันเองจ้ะสีไพ
ฉันกิ่งหยกจ้ะ
ครูเท่าใช้มนต์พรางหน้าให้เราสองคนจ้ะเรามาช่วยพี่แล้ว
ขอบใจนะที่ไม่ทิ้งพี่
แต่ตอนนี้ฉันว่าเรารีบไปก่อนเถอะจ้ะ ไป
นี่มันอะไรกัน นางสาริกา แกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
หลีกไป หลีกไป
โอ๊ย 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 โอ๊ย
ท่านนายพลครับ
นางสาริกา
มีอะไรเลยครับท่าน
ฉันฝันว่านางสาริกากำลังหนี
ผู้หญิงคนนั้นหนีไปไหนไม่ได้หรอครับ เรือนหลังนี้ถูกกำบังไว้ด้วยอาคม ยังไงมันก็หนีออกไปไหนไม่ได้แน่
ข้าอยากเห็นหน้ามัน พาข้าไปดูหน้ามัน
แต่นี่มันดึกเลยนะครับท่าน
พาไปเดี๋ยวนี้
ครับท่าน เชิญครับ
เรือนนี้ถูกกำบังด้วยอาคม เราจะออกทางนี้ไม่ได้
แล้วเราจะทำยังไงกันดี
เราต้องหาที่ซ่อนตัว อีกเดี๋ยวมันต้องรู้แน่ๆว่าคนที่ถูกขังคืออาหง
ใช่ รีบไปซ่อนก่อนเถอะ
ช่อง 7HD TV เพื่อคุณ